อีกหนึ่งแคมเปญดีๆ ที่ทางบริษัทสานพลังวิสาหกิจเพื่อสังคมจำกัด ผสานความร่วมมือกับกลุ่มปตท เปิดตัวโครงการสานพลัง พี ที ที Group Young Socialpreneur Hackathon เพื่อเฟ้นหาสุดยอดไอเดียนวัตกรรม มุ่งช่วยแก้ไขปัญหาสังคม ชุมชน และสิ่งแวดล้อม จากความคิดสร้างสรรค์ของคนรุ่นใหม่ พร้อมต่อยอดไอเดียไปสู่ธุรกิจเพื่อสังคม ขับเคลื่อนประเทศไทยสู่สังคมแห่งความยั่งยืนนายอรรถพล ฤกษ์พิบูลย์ ประธานเจ้าหน้าที่บริหารและกรรมการผู้จัดการใหญ่บริษัทปตท.จำกัดมหาชน กล่าวว่า ปัจจุบันกลุ่มปตท.ของเราได้มุ่งมั่นสร้างความเข้มแข็งให้สังคม ชุมชน และสิ่งแวดล้อมอย่างต่อเนื่อง โดยเล็งเห็นถึงความสำคัญของการนำนวัตกรรมเข้ามาช่วยพัฒนา และตอบโจทย์การแก้ไขปัญหาของสังคมจึงได้รวมพลังความร่วมมือกับบริษัทในกลุ่มปตท.เพื่อเฟ้นหาและช่วยปั้นสุดยอดไอเดียนวัตกรรมเพื่อความยั่งยืน ให้สามารถแก้ไขปัญหาในสังคมได้จริง โดยใช้จุดแข็งของกลุ่มปตท.ในการสร้างโซลูชัน สี่ โจทย์หลักได้แก่ หนึ่ง Sustainable Cities การพัฒนาเมืองยั่งยืน สอง Good Health and Well-being การมีสุขภาพและความเป็นอยู่ที่ดี สาม Local Economic Development การพัฒนาเศรษฐกิจท้องถิ่น สี่ Environment สิ่งแวดล้อมและสภาวะโลกร้อน ซึ่งหากได้รับการคัดเลือกเป็น สี่ ทีมสุดท้าย จะมีโอกาสได้รับเงินรางวัลและเงินทุนตั้งต้น ในการร่วมกระบวนการทดสอบไอเดียธุรกิจ Proof of Concept กับบริษัทในกลุ่มปตท.เพื่อพัฒนาไอเดียให้สามารถออกสู่ตลาดและแก้ไขปัญหาสังคม ชุมชน และสิ่งแวดล้อมได้จริง รวมมูลค่ากว่า ห้าแสนสี่หมื่น บาท สำหรับโครงการนี้เปิดรับสมัครตั้งแต่วันนี้ถึง สอง มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ผู้ที่สนใจสามารถสมัครเข้าร่วมโครงการได้โดยสแกน คิว อาร์ Code ที่ขึ้นอยู่ตรงนี้ นอกจากนี้ยังสามารถติดตามข่าวสารกิจกรรมเพิ่มเติมได้ผ่านทาง Facebook พี ที ที News และ Facebook สานพลังวิสาหกิจเพื่อสังคม